จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้มากับอาหารจานเดียวง่ายสุดๆนะคะอ่าผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแต่สไตล์ผัดไทย เอ๊ะอะยังไงเออจะบอกว่าผัดไทยซะทีเดียวก็ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเครื่องมันไม่ครบ แล้วเส้นที่การใช้ค่ะ การจะใช้เป็นเส้นเล็ก อ้าว อันนี้เลยค่ะ ให้นึกถึงอารมณ์ประมาณว่าผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กกล่องละห้าบาทสิบบาทในตลาดนะคะอ่าอารมณ์นั้นดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะ โดยการจะใช้น้ำซอสผัดไทยมาผัดค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นสูตรน้ำซอสผัดไทยนะคะ การทำคลิปเต็มไว้ให้แล้ว เป็นน้ำผัดไทยสูตรหอมมากอ่าหอมมากแบบคูณสองด้วย เส้นเล็กค่ะ การไม่ได้ซื้อเป็นยี่ห้อการไปในตลาดแล้วไปเจอเส้นแบบนี้ค่ะ เส้นเล็กๆเนี้ยที่เขาขายเป็นกิโลค่ะหนึ่งจานใหญ่ๆ เพื่อนๆได้มาปุ๊บการจะเอามาล้างผ่านน้ำก่อน ล้างรอบแรกอะสังเกตดูอะน้ำมันจะขุ่นๆอ่าค่ะ ล้างล้างล้างจนกว่าน้ำใสอะก็สักประมาณสามน้ำแล้วก็ซาวพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ก็จะได้เส้นเล็กแบบนี้มานะคะ ต่อไปก็จะมีกุ้งแห้งนะ กุ้งแห้งตัวเล็กอ่าแบบสีๆแบบนี้ หัวไชโป๊สับค่ะ หัวไชโป๊หวานนะ ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็มีใบกุ้ยช่าย แล้วก็ถั่วงอกค่ะ เท่านี้ค่ะ นะให้อานึกถึงอารมณ์ผัดเส้นเล็กใส่กล่องขายในตลาดนัดอะเออ แบบนั้นเลยค่ะ แบบนั้นแต่รับรองผัดกินเองง่ายๆได้ที่บ้าน แล้วก็เข้มข้นถูกปากถูกใจแน่นอนจ้า ไปค่ะ ลงมือผัดกันค่ะ ค่ะมาค่ะ มาผัดไทยง่ายๆกันนะคะทำไมถึงง่าย เพราะว่าเรามีน้ำซอสสูตรสำเร็จเตรียมไว้แล้วจ้า นี่ไงคะ บอกเลยค่ะนึกอยากจะกินตอนไหนนะ แค่ว่ามีเส้นอยู่ในตู้ผัดได้เลยจ้า ไม่ใช่ผัดไทยผัดเส้นเล็กก็ได้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ การจะตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของไข่ค่ะ เดี๋ยวการจะมาทอดไข่แบบบางกันก่อนนะคะ ค่ะใส่น้ำมันค่ะ นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ เอาแค่พอเคลือบกระทะ กลิ้งกระทะเลยจ้า การก็ใส่ลงไปเลย กลิ้งค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เห็นไหมกระทะการมันลื่น <laughs> แล้วมันไป ตามกระทะหมดเลย นี่บอกเลยค่ะ มันไม่ติดกระทะ เพราะว่ามันร้อนได้ที่ด้วยแหละ เนาะแผ่นเล็กแผ่นบางเหมือนกันนะทำแผ่นแรกไม่เคยสวย แล้วพอเอิญวันนี้ใช้ไข่แค่สองฟอง มันก็แค่รอบเดียว <laughs> ไม่มีรอบแก้ตัวด้วย ไม่เป็นไรจ้าทำกินเองเนาะเออใครจัดสวยกว่ากันจัดได้ตามชอบเลยค่ะ นี่นะคะเห็นไหมมันหลุดล่อนออกจากกระทะเลยบอกเลยค่ะ มันไม่ติดกระทะทำทีไรไม่เคยติดกระทะสักที กระทะมันดีอ่ะ ไม่ใช่กระทะดีหรอกค่ะ เรา warm อ่า warm เตาเอ่อ warm กระทะดี warm น้ำมันดีนะคะ น้ำมันต้องร้อนก่อน เอ้ยกระทะต้องร้อนก่อนก่อนใส่น้ำมัน โอ้ยหิวข้าวหอมไข่ พูดผิดพูดถูกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไข่ไข่ไข่ <laughs> ไข่สุกค่ะ ตักขึ้นค่ะ พักไว้ นี่ เราก็จะไปทำเป็นไข่ฝอยไข่หั่นเส้นกันนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เข้าสู่กระบวนการผัดไทยกันแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไฟอ่อนนะ การจะเอาเส้นลงไปก่อนเลยค่ะ นี่เลย วิธีทำให้เส้นเหนียวนุ่มค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำค่ะ การจะเอาเส้นมาผัดกับน้ำก่อน ให้เส้นมันนิ่ม ค่อยๆเติมน้ำไป อย่าเพิ่งพรวดพลาดใส่น้ำเยอะนะคะ หลังจากนั้นก็จะผัดเส้นให้นิ่มก่อนค่ะ วิธีการนี้แหละ มันจะทำให้เส้นนะคะ มีความเหนียว แล้วก็มีความนุ่ม ดีกว่าเอาเส้นไปผัดกับน้ำซอสเลยกันบอกเลยค่ะ ยังไงอ่ะ ด้วยความหวานของน้ำซอสอ่ะเนาะ มันก็รัดเส้นทำให้เส้นแบบว่านิ่มบ้างไม่นิ่มบ้าง มันไม่เสมอกันนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วบอกเลยค่ะ ผัดไทยหรือผัดเส้นหมี่ ผัดเส้นเล็กกินเองอ่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่น้ำมันเยอะ เออ ไม่ต้องใส่น้ำมันให้มันเยิ้ม นี่ค่ะ ค่อยๆเติมน้ำไปนะ แล้วก็ผัดให้เส้นมันนุ่ม เอาค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นของการนิ่มละระดับหนึ่ง เส้นสุกนิ่มปุ๊บ การก็จะใส่ในส่วนของน้ำมันพืชค่ะ สักเล็กน้อย ใส่นิดเดียวพอ เข้าสู่กระบวนการผัดแล้วจ้า นี่นะคะ เบาไฟค่ะ ลงสุดเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของน้ำซอสผัดกันนะคะ หนึ่งช้อน สองช้อนนี่นะคะ โอ้โห ข้นๆกันไปเลยจ้า สามช้อน กันจะใส่ลงไปประมาณสามช้อนพูนๆนะคะ กันพอแค่นี้ก่อน เอาค่ะ หลังจากนั้นผัดจ้า คลุกเคล้าเลยนะคะ นี่ <laughs> บอกเลยค่ะ หอมมาก ใครผัดก็หอมอ่ะ อ้าว ง่ายๆเลยอ่ะ เจอน้ำซอส ผัดสูตรนี้เข้าไปนะคะ ผัดให้น้ำซอสอะค่ะ มันซึมเข้าไปในเส้น ให้เส้นมันแห้ง สักระดับหนึ่งก่อนนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ ในการผัด ลองกะปริมาณดูนะคะ การใช้น้ำซอสอะค่ะ ครบทุกรส แทบจะไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ การไม่เติมอะไรแล้วค่ะ สีสันนะ ใครอยากให้สีมันดำๆกว่านี้ เพิ่มสีสันได้ค่ะ เหยาะซีอิ๊วดำลงไป อ่ะ เดี๋ยวกันจะแถมอีกหนึ่งช้อนนะคะ ผัดค่ะ ผัดง่ายๆ ผัดเร็วๆ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ หลังจากนั้นกันก็ใส่หัวไชโป๊ค่ะ สับลงไป แล้วแต่ความชอบนะคะ ในส่วนนี้ นี่ ผัดนะคะ เส้นเริ่มแห้งแล้วค่ะ การก็จะใส่กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งที่เป็นสีๆแบบนี้ค่ะ ลงไป ปริมาณตามความชอบอีกเช่นเคยจ้า สีของกุ้งแห้งมันจะทำให้สวยดูน่ากินเลยเนาะ นี่เลยค่ะผัดให้ทั่วๆนะคะให้เส้นแห้งค่ะ นี่บอกเลยค่ะผัดง่ายๆบอกเลยค่ะเส้นไม่เป็นก้อนแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย แล้วก็เส้นมันจะมีความเหนียวมีความนุ่มนะคะดูค่ะดูสังเกตที่กระทะของกาญนะคะ ผัดให้แห้งเลยจ้า เอาค่ะเห็นว่าแห้งได้ที่แบบนี้นะคะ กาญก็จะใส่ในส่วนของ ถั่วงอกค่ะ กับใบขึ้นช่ายนะคะเอ้ยใบกุ้ยช่ายใบกุ้ยช่าย ลงไปค่ะปริมาณตามความชอบนะคะหลังจากนั้นปิดแก๊สค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ใครที่ผัดเยอะๆใช้สองตะหลิวได้เนาะ อืมหอม หอมมาก นี่เลยนะคะบอกเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้าผัดกันแบบหอมๆแบบนี้นะคะค่ะรับรองค่ะเส้นไม่ติดเป็นก้อนด้วยนะคะนี่เลยบอกเลยค่ะให้นึกถึงนะก๋วยเตี๋ยวห้าบาทค่ะในตลาดนัดห้าบาทสิบบาทนะคะจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะผัดเส้นเล็กค่ะนี่เลยค่ะผัดกันง่ายๆนะคะใครมีถั่วป่นมีพริกป่นแล้วก็มะนาวบีบนะคะโอ้ยเลิศเลยค่ะรับรองค่ะสูตรนี้หอมนุ่มละมุนลงตัวเส้นเหนียวนุ่มนะคะใช้เส้นเล็กผัดก็ผัดง่ายๆอร่อยเส้นเหนียวนุ่มใดๆนั้นเส้นจะไม่ติดกันเป็นก้อนด้วยค่ะนะลองทำกันดูค่ะอิ่มอร่อยกันทั้งบ้านอิ่มอร่อยกันทั้งครัวได้เลยค่ะจานนี้การจองค่ะนี่เลยค่ะโอ้โหเครื่องนะขาดอะไรอีกอย่างรู้ป่ะขาดหัวปลีเออมันอยู่หลังบ้านนี่แหละเดี๋ยวค่อยไปเอานี่เลยค่ะผัดกันแบบง่ายๆนะคะรับรองค่ะเส้นค่ะการจะให้ดูเส้นนะ เส้นไม่ติดเป็นก้อนนะคะไม่จับกันเป็นก้อนจ้า เหนียวนุ่มแน่นอนค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ผัดเลี้ยงเด็กๆผัดเลี้ยงแขกเลี้ยงคนนะคะได้เลยค่ะลองทำกันดูนะคะ นะผัดไปวัดอ่าส่วนมากนะ เอฟ ซี การมาในช่องนะเห็นบอกว่าเอ้ยได้กับข้าวไปวัดนะคะนี่เลยค่ะอีกหนึ่งเมนูนะคะกระทะใหญ่ๆกันไปเลยค่ะ